และถ้าหนึ่งรูวัน
เท่ากับสี่รูป้า
และถ้าสี่รูป้า
เท่ากับห้ารูกูนี่ไงถามซ้ำแสะ
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
แล้วมีอะไรให้ช่วยเหลือไหม
ทีนี้มีอยากจะให้ท่านมาช่วยเหลือ
อะไรเล่า
เพราะว่าผมเนี่ยมาหาน้องสาว
มาหาใครนะ
มาหาน้องสาว
มาหาน้องสาวน้องสาวมาอยู่นี่เหรอ
ใช่ น้องสาวนี้มาอยู่เมืองนี้ชื่อเมืองอะไรนะท่านเจ้าเมือง อะไรนะหงสาวดี
หงสาวดี
หงสาวดีเนี่ยน้องสาวมาขายของอยู่
ขายอะไรอ่ะ
ขายพรม
อ๋อไอ้พวกผมเช็ดเท้าอ่ะ
พรหมจารี ไม่ทราบว่าเจอกันบ้างไหม
ในช่วงนี้กลัวติดไม่ค่อยได้ไปเที่ยวหรอก
เหรอ
ครับ
ก่อนหน้านั้นไม่มีเลย
ครับ
โอ้คนดีแท้ๆ
ฉันผิดอะไรเนี่ยเอาอย่างนี้นะอยากชมการเช่นเนื้อฉันเปิดให้เข้าได้ทุกคนเลย
อ่า
แต่มีข้อแม้ต้องตรวจอาวุธถ้าเจออาวุธที่ใครคนนั้นหัวขาด
จบ เอาของ
วันนี้ฉันก็เลยนะชนะ
กางแขน
เอาของมึงไป
กางแขนเลย
เอาของมึงไป ตายนะ
เอาไป
ตายนะ
มีสองพันไหม
มีไม่มี
ไม่ใช่เชิญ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 
เอาของมึงไป
มันจับได้มันก็รับรับคนเดียวก็ได้
รับรับลมเดียวสุดตีนอะไรแล้ว
เฮ้ย
เอาทำไง
จะเข้าไหม
เข้าเข้าเข้าจะไหน
เฮ้ย
กางแขน มีอาวุธมึงตายแน่กูบอกเลย กางแขนให้สุด มองตา จับพิรุธมึง มึงเนี่ยผู้ต้องสงสัย ใคร เขาเขาขอบคุณครับ รอแป๊บหนึ่งมึงยืนอยู่งั้นน่ะ ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรแกล้งแกล้งร้องแกล้งร้องแกล้งร้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณภาษาอินเดียด้วย
ฮะ
ขอบคุณภาษาอินเดีย
ภาษาอินเดียฉันไม่ได้ไม่รู้ภาษาอินเดียแปลว่าเฮ้ยขอบคุณภาษาอินเดียมันพูดไง
อารากาตะ
<laughs> รากาตา
เอ้ยอันนั้นมันยินดีนี่วะ
กางแขน แน่นอนจริง มองตานะ มึงมีอาวุธเนี่ยกูรู้แน่กูดูจากดวงตามึง
ไม่มีฉันไม่เคยพกอาวุธมา
อย่าหลบสายตากู
ฉันไม่เคยรบสายตาใครเลย
จ้องไว้กางแขนไว้ มีก็บอกว่ามี ไม่มีก็บอกว่าไม่มีเลย มองตาฉันไว้ มีเปล่า บอกดีๆอย่าดื้อนะ เรียกป้าดิ
ไอ้นี่เคยให้เรียกป้า
ได้ มองตา ไว้เขาอย่างนี้ตลอดเลยนะ
มึงจะตัวอาวุธไหมเนี่ย
อยากตรวจแล้วอะ แค่น้อง หมูน้ำตาไหลหมด เฉยๆ ใช่ป่ะ
ได้เดี๋ยวเยี่ยวแตก
กางแขนออก
อะไรกูปวดเยี่ยว
กางแขนออก
เร็วๆเขา อย่า ไอ้ตัวมึงนี่คนยังไงเนี่ย
นั่นไง กูว่าแล้ว ระเบิด บอกกูมา
โอ้โห
ระเบิด
ลูกเบาลูกเบา
เอาระเบิดมาใช่ไหม
ไม่ใช่จะไหน
ระเบิด
ไม่ใช่
แล้วนี่มันอะไร
โรตีเหลือไปสองจะก้อนจะกินไหมล่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จะไหน
ไป จะเข้าไหม
เข้าจ้ะ
กางแขน เร็วๆอย่าดื้อนะ ต้องตรวจมองตาด้วยสิ
ฮะ
มองตา เร็วๆ มีเมียยังเนี่ย
หืม
มีเมียยัง
เยอะแยะ
หล่อซะแล้วอ่ะ เอา
อย่าจับอย่างนั้น
นั่นไง ว่าแล้วมีพิรุธทั้งคู่มึงอะนั่นไง
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย
ผ่าน ผ่าน
ผ่านเหรอ
ผ่านดิ
จับมาตรงนี้
เรื่องใหม่
ผ่าน
ผ่านไง
โอ้โห แม่บารมีหลวงพ่อพัด
ไป
โอ้
ไปเลย
อันนั้นเยอะแต่ อันยาวขนาดนี้หาไม่เจอแล้วแต่คนทำสตีนอะไรก็ไม่รู้ อีหลีตีน